สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของเงินสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มารู้จักธนบัตรกับเงินเหรียญก่อนนะคะ ธนบัตรกับเงินเหรียญนักเรียนคงเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เรียนรู้จักมีธนบัตรอะไรบ้างคะมาดูนะคะ มีธนบัตร 1,000 บาทนะคะธนบัตร 500 บาท ธนบัตร 100 บาท ธนบัตร 50 บาท และสีเขียวๆคือธนบัตร 20 บาท ซึ่งนักเรียนทุกคนก็จะค่อนข้างคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าได้เป็นค่าขนมมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะมาดูเหรียญนะคะ เหรียญที่เราเห็นก็จะมีเหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ1 บาท เหรียญ50 สตางค์ แล้วก็เหรียญ25 สตางค์นะคะ นี่คือตัวอย่างของธนบัตรและก็เงินเหรียญนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพอเรารู้จักธนบัตรกับเงินเหรียญแล้ว ต่อไปเราก็จะมาบอกจำนวนเงินนะคะ เป็นบาทกับสตางค์นะคะ การบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นักเรียนทุกคนก็จะมีความรู้ที่นักเรียนทราบกันมาแล้วนะคะว่าเงิน 1 บาทมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์ใช่ไหมคะ เงิน 1 บาทมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์ เราจะมาช่วยกันทบทวนแล้วก็ตอบคำถามนะคะ จากตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ เงิน 2 บาทคิดเป็นกี่สตางค์คะเราทราบมาว่าเงิน 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์ใช่ไหมคะคำถามถามว่าถ้าเงิน 2 บาทล่ะ คิดเป็นกี่สตางค์คำตอบคือ ถูกต้องไหมคะ 200 สตางค์ค่ะ เงิน 2 บาทคิดเป็น 200 สตางค์นะคะ เก่งมากนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะ เงิน 400 สตางค์คิดเป็นกี่บาท ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ข้อแรกถามว่าเงิน 2 บาทคิดเป็นกี่สตางค์ แต่ข้อที่ 2 ถามว่าเงิน 400 สตางค์คิดเป็นกี่บาท โดยที่เรามีความรู้ว่าเงิน 1 บาทมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์ หรือ 100 สตางค์มีค่าเท่ากับ 1 บาท ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำถามข้อที่ 2 ที่ถามว่าเงิน 400 สตางค์คิดเป็นกี่บาท คำตอบก็คือ เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือ 4 บาทนะคะ คำตอบคือ 4 บาท เก่งมากๆนะคะ นี่คือตัวอย่างของการบอกจำนวนเงินเป็นบาทแล้วก็สตางค์นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวอย่างของการบอกจำนวนเงินนะคะ การบอกจำนวนเงินโดยที่ก็จะมีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนบอกว่าเงินที่ให้มานี้เป็นทั้งหมดกี่บาทนะคะมาดูตัวอย่างเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวอย่างจงบอกจำนวนเงินต่อไปนี้นะคะ มีแบงค์500 1ใบ แบงค์50 1ใบ แบงค์100 1ใบ เหรียญ10 1เหรียญ เหรียญ2บาท 1เหรียญนะคะ คุณครูอยากทราบว่าทั้งหมดนี้เป็นเงินทั้งหมดกี่บาทคะ ให้เวลาคิด 20 วินาที นะคะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะมาดูเฉลยตรงไหมคะคำตอบของเราก็คือ662 บาท ถูกต้องไหมคะ662 บาทนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูอีกสักตัวอย่างนะคะ อีกสักตัวอย่าง ตัวอย่างที่2ค่ะ จงบอกจำนวนเงินต่อไปนี้นะคะมาดูนะคะว่ามีแบงค์อะไรบ้าง แบงค์พันหนึ่งใบ แบงค์500 1ใบ แบงค์100 1ใบ แบงค์20 1ใบ และเหรียญ10อีก3เหรียญนะคะ จากรูปภาพนี้คิดเป็นเงินทั้งหมดเท่าใดนะคะ มาดูเฉลยเลยนะคะว่าตรงไหมนะคะคำตอบของเราก็คือ 1,650 บาทค่ะ 1,650 บาทนะคะ อันนี้คือการที่เรารวมเงินการบอกจำนวนเงินนะคะ ตามรูปภาพที่คุณครูให้มา ต่อไปค่ะ หัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนก็คือ การเขียนแสดงจำนวนเงินโดยการใช้จุดนะคะ การเขียนแสดงจำนวนเงินโดยการใช้จุด เขาบอกว่ามีวิธีการเขียนอันนี้นะคะ เราจะเขียนจุดคั่นระหว่างจำนวนเงินเป็นบาทและจำนวนเงินเป็นสตางค์นะคะ หน้าจุดเป็นบาทหลังจุดเป็นสตางค์นะคะ แล้วก็เขียนหน่วยต่อท้ายด้วยคำว่าบาทนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ การเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดนะคะ โดยเขียนจุดคั่นระหว่างจำนวนเงินเป็นบาทและจำนวนเงินเป็นสตางค์และเขียนหน่วยบาทต่อท้ายนะคะ นี่คือ วิธีการเขียนจำนวนเงินโดยการใช้จุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ เรา ตัวอย่างว่าการเขียนจำนวนเงินโดยการใช้จุด มันเขียนยังไง ข้อที่1 450 บาท 50 สตางค์ค่ะ 450 บาท 50 สตางค์ อย่าลืมว่าการเขียนโดยการใช้จุด หน้าจุดคือบาทหลังจุดเป็นสตางค์ตามด้วยคำว่าบาทใช่ไหมคะมาดูคำตอบตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมคะ คำตอบคือ นี่ค่ะ 450 บาท 50 สตางค์เขียนแบบนี้ค่ะโดยการใช้จุดนะคะ ถูกต้องไหมคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป 1,625 บาทเนี่ยถ้าเขียนแบบนี้นะคะ แสดงว่า พอดีเป๊ะนะคะ ไม่เป็นศูนย์สตางค์นะคะ ถ้าพูดง่ายๆ เราจะเขียนโดยการใช้จุดได้ยังไง หน้าจุดคือบาทหลังจุดคือสตางค์ใช่ไหมคะ นี่ค่ะคือคำตอบถูกต้องไหมคะ 1,625 บาทนะคะ เขียนโดยการใช้จุดได้ ตามนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พอหลังจากที่นักเรียนได้ ดูตัวอย่างกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปเล่นนะคะ โดยคลิกวิดีโอ โดยลิงก์ที่คุณครูจะแนบไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ เล่นยังไงนะคะ วิธีการเล่นเกม 1 ให้นักเรียนคลิกเข้าลิงก์นี้นะคะ ลิงก์นี้อย่างที่คุณครูได้บอกไปนะคะ จะอยู่ที่ ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วจากนั้นให้นักเรียนทำยังไงต่อคะ ให้นักเรียนเลือกแผ่นป้ายจับคู่ความสัมพันธ์ของคำตอบนะคะ ซึ่ง แบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อ จะใช้เวลา 5 นาทีนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอผลคะแนนลงในอัลบั้มให้คุณครูด้วยนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอลงในอัลบั้มให้คุณครูด้วย ก่อนที่เราจะจากกันไปชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนความรู้นะคะ ว่าทั้งหมดวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ ที่เราเริ่มเรียนกันมาคือ เงิน 1 บาทมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องทราบนะคะ ต่อไปก็คือการเขียนจำนวนเงินโดยการใช้จุดนะคะ การเขียนจำนวนเงินโดยการใช้จุดนะคะ จะเขียนจุดคั่นระหว่างจำนวนเงินเป็นบาท และจำนวนเงินเป็นสตางค์นะคะ เขียนหน่วยบาทต่อท้ายนะคะ ถ้าเราไม่เขียนหน่วยว่าบาท มันก็จะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ มันอาจจะเป็นทศนิยมก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พอหลังจากที่เรียนนะคะ ได้ศึกษาจาก วิดีโอจากของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนได้ไปทบทวนทำแบบฝึกหัดนะคะ ตามที่ คุณครูได้ สั่งไว้นะคะ ขอทุกคน ลองคิดตั้งโจทย์นะคะ ว่าเงิน เขาให้มาเป็นสตางค์ทำยังไง เขาให้มาเป็นบาทแล้วจะเปลี่ยนเป็นสตางค์เปลี่ยนยังไงนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ ก็คงจะแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ